ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวชีวิตที่แสนจำเจของวอลเตอร์ มิตตี้พนักงานออฟฟิศที่อยู่ในตำแหน่งเดิมของนิตยสารแห่งหนึ่งมายาวนาน เขาทุ่มเทกับหน้าที่ที่ได้รับแต่กลับไม่ได้รับสิ่งพิเศษใดๆนอกจากเงินเดือนและสวัสดิการพื้นฐาน มิตตี้เป็นเหมือนตัวแทนของชาวออฟฟิศที่มีชีวิตแสนธรรมดา ทำกิจวัตรประจำวันที่แสนจำเจเกือบจะเรียกว่านอกสายตาเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งเขามาพบกับเชอริลเมลฮอฟ เชอริลเมลฮอฟเป็นเพื่อนร่วมงานแผนกอื่นของวอลเตอร์ เธอเริ่มทำงานที่บริษัทของวอลเตอร์เมื่อเดือนที่แล้ว เชอริลสวยมาก เธอมีแววตาที่เป็นประกาย เธอชอบอ่านนวนิยายสืบสวนแต่กลับเกลียดบริการจัดหาคู่ออนไลน์ วอลเตอร์พบเชอริลบนเว็บไซต์หาคู่ ด้วยแววตาที่เป็นประกายของเธอเขาต้องการจะสานสัมพันธ์กับเธอ แต่ก็ยังไม่มีความกล้าพอจะคลิกเมาส์ส่งยิ้มให้เธอ หลังจากรวบรวมความกล้ามามากพอแล้ววอลเตอร์ก็คลิกเมาส์ส่งยิ้มให้เชอริลแต่เขาพบว่าระบบเว็บไซต์เกิดข้อผิดพลาด เขายังไม่สามารถเชื่อมต่อกับเชอริลได้ แม้จะลองใหม่มาหลายครั้งแล้ว หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็พบว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องออกไปทำงานแล้วเพราะส่งยิ้มให้เชอริลไม่ได้วอลเตอร์ก็เลยโทรหาเจ้าของเว็บ วอลเตอร์สงสัยว่าหน้าเพจของเขาเสียหรือเปล่า แล้วเจ้าของเว็บก็ตอบกลับว่าอาจเป็นเพราะวอลเตอร์เข้าใช้ account ครั้งแรก เขายังไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวเลย เขาเว้นช่องว่างเอาไว้ วอลเตอร์เองก็รู้ตัวว่าชีวิตของเขามันน่าเบื่อแค่ไหน เขาจึงมักใช้จินตนาการสมมุติเรื่องราวขึ้นมาเหมือนกับการฝันกลางวันแล้วจมอยู่กับมัน ซึ่งนั่นอาจเป็นงานอดิเรกเดียวของเขา เพราะมันทำให้เขาได้กลายเป็นคนที่เขาอยากเป็น วอลเตอร์ทำงานโดยตรงกับแผนกร่วมของนิตยสารไลฟ์ในการบริหารเขาเป็นผู้จัดการแผนกฟิล์มเนกาทีฟ เพื่อนร่วมงานของเขามีแต่ผู้ชายคนนี้ อาจเป็นเพราะงานนี้ของวอลเตอร์เป็นงานทางเทคนิคที่ยุ่งยากและซับซ้อนมาก แต่หลังจากนั้นชีวิตที่แสนน่าเบื่อของวอลเตอร์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เพราะพอมาทำงานวอลเตอร์ได้ข่าวมาว่าบริษัทของเขาเพิ่งโดนซื้อ นิตยสารไลฟ์จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือการลดขนาดองค์กรเป็นแค่เว็บไซต์ ผู้ชายคนนี้แนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้อำนวยการบริหารการแปลงธุรกิจของบริษัท วอลเตอร์ล้อเลียนหัวหน้าคนใหม่ว่าใครมีเคราแล้วดูดีมีเพียงแต่ดัมเบิลดอร์แต่ทั้งหมดเป็นเพียงจินตนาการของวอลเตอร์ ตลอด สิบหก ปีที่ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการแผนกฟิล์มเนกาทีฟ ชอนโอคอนเนลเป็นช่างภาพที่วอลเตอร์ทำงานด้วยแล้วก็รู้สึกชื่นชมมากแต่วอลเตอร์ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆ เช้าวันนั้นตามปกติชอนได้ส่งม้วนฟิล์มใหม่ที่เขาเพิ่งถ่ายไว้มาให้วอลเตอร์ แต่คราวนี้มีของขวัญมาด้วยเป็นของขวัญตอบแทนที่วอลเตอร์ทุ่มเทให้กับงานมาหลายปี ชอนโอคอนเนลก็พูดถึงรูปหมายเลข สองสิบห้า ของเขา เป็นรูปถ่ายที่ดีที่สุดที่เขาเคยถ่ายไว้มาที่มีชื่อว่าแก่นสารสำคัญของชีวิต ยังมีกระเป๋าเงินเป็นของขวัญตอบแทนมาด้วย แต่ทันใดนั้นวอลเตอร์ก็พบว่าฟิล์มรูปหมายเลข สองสิบห้า ของชอนหายไปไหนแล้วไม่รู้เลย สิ่งที่ทำให้วอลเตอร์กังวลคืออีกสี่ชั่วโมงเขาต้องเอาฟิล์มรูปหมายเลข สองสิบห้า มาที่งานประชุม เพราะยังหาฟิล์มรูปหมายเลข สองสิบห้า ไม่เจอวอลเตอร์ก็เลยเตือนเพื่อนร่วมงานของเขาว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องนั้นกับใคร ในงานประชุมบริษัทหัวหน้าคนใหม่บอกว่าเดือนนี้พวกเขาจะวางแผงนิตยสารเล่มสุดท้ายและรูปหมายเลข สองสิบห้า จะต้องใช้สำหรับขึ้นปกนิตยสารในฉบับสุดท้าย หน้าที่ที่ต้องตามหารูปนั้นกลับมาก็อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของวอลเตอร์ เขาจึงต้องออกตามหาฟิล์มรูปหมายเลข สองสิบห้า วอลเตอร์ก็เลยใช้ข้ออ้างว่าต้องการที่อยู่ของชอนโอคอนเนลเพื่อไปทำความรู้จักกับเชอริลเพราะเชอริลทำงานที่แผนกบัญชีงานรูป แม้ว่าเชอริลจะไม่รู้ว่าชอนอยู่ที่ไหนแต่อย่างน้อยเธอก็สัญญาว่าเธอจะลองถามเพื่อนร่วมงานให้เพราะเพิ่งเห็นเพื่อนร่วมงานจ่ายเช็คให้ชอน วอลเตอร์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฝากความหวังไว้ที่เชอริล แต่ติดต่อชอนไม่ง่ายเลยเพราะชอนเดินทางบ่อยชอนเป็นคนทำงานอิสระแถมชอนยังไม่ใช้โทรศัพท์ด้วยเขาก็เลยต้องตามหาร่องรอยของชอนจากรูปใบอื่นๆนอกจากต้องตามหาที่อยู่ของชอนและฟิล์มรูปหมายเลขสองห้าวอลเตอร์ก็ยังต้องตามหาที่อยู่ใหม่ให้แม่เขาด้วยเรื่องนั้นก็ทำให้เขาปวดหัวมาก แม่วอลเตอร์ต้องการอพาร์ตเมนต์ที่จะยกเปียโนของพ่อวอลเตอร์เข้าไปได้ วันนั้นพอไปช่วยแม่ย้ายของเข้าบ้านใหม่วอลเตอร์ก็พบพวกสิ่งของที่เต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆของเขา สมุดบันทึกการเดินทางที่พ่อให้วอลเตอร์เทปเพลงสุดเจ๋งที่วอลเตอร์ทำรูปถ่ายของวอลเตอร์และพ่อตอนเขายังเป็นเด็กในขณะที่วอลเตอร์กำลังหวนนึกถึงความทรงจำที่เต็มไปด้วยความสุขของเขาจู่ๆเพื่อนร่วมงานก็ส่งข้อความถึงเขา วอลเตอร์รีบกลับไปที่บริษัทแล้ววอลเตอร์ก็พบชื่อของเรือลำหนึ่งในรูปใบนั้นชอนอาจอยู่บนเรือที่มีชื่อว่าเออร์คิดสเนเกลือนั้นก็ได้ เชอริลได้ช่วยวอลเตอร์ค้นหาเบาะแสใน Google แต่ก่อนจะได้คำตอบเธอก็บอกว่าเธอต้องไปรับลูกชายที่สวนสาธารณะเชอริลถามวอลเตอร์ว่าเขาอยากไปกับเธอหรือไม่เมื่อมาถึงสวนสาธารณะวอลเตอร์ก็เห็นลูกชายของเชอริลกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แต่เพราะลูกชายของเชอริลยังเล่นไม่ได้เขาก็เลยสอนให้เด็กชายเล่นสเก็ตบอร์ดบ้าง วอลเตอร์ก็ลองเล่นสเก็ตบอร์ดให้เด็กชายคนนี้ดูบ้าง หลังจากคุยโทรศัพท์กับเพื่อนร่วมงานเชอริลก็แนะนำให้วอลเตอร์ไปตามหาชอนที่รัฐนิวเจอร์ซีย์หรือกรีนแลนด์ก็ได้เพราะเพื่อนร่วมงานของเชอริลได้ส่งสำเนาไปที่กรีนแลนด์ และเรือที่มีชื่อว่าเออร์คิดสเนเกลือนั้นอยู่ที่กรีนแลนด์วอลเตอร์ต้องตามหาเขาที่กรีนแลนด์เพิ่งอยู่กับเชอริลได้ไม่กี่ชั่วโมงแต่วอลเตอร์รู้สึกเหมือนกับพวกเขาตกหลุมรักกันแล้ว วอลเตอร์ใช้จินตนาการสมมุติเรื่องราวความรักของทั้งสองขึ้นมา ความรักของพวกเขาจะเป็นเหมือนความรักของเบนจามินบัตตันกับคนรัก จู่ๆก็มีเสียงคนคนหนึ่งดึงวอลเตอร์กลับสู่ความเป็นจริงเชอริลบอกลากับวอลเตอร์เพื่อกลับบ้านก่อนหลังจากได้รับคำแนะนำจากเชอริลและความกดดันจากหัวหน้าคนใหม่วอลเตอร์ก็ตัดสินใจจะบินไปที่กรีนแลนด์เพื่อตามหาชอน หลังจากที่เครื่องบินลงจอดที่สนามบินของกรีนแลนด์วอลเตอร์ก็ไปที่บาร์แห่งหนึ่งในเมืองใกล้เคียงเพื่อตามหาร่องรอยของชอน มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังร้องเพลงอยู่ในร้านเหล้าวอลเตอร์คิดว่าผู้ชายคนนั้นเพิ่งอกหัก หลังจากถามเจ้าของร้านเหล้าวอลเตอร์ก็รู้ว่าที่กรีนแลนด์พวกเขาจะส่งจดหมายทุกๆวันอังคารและจะใช้เครื่องบินเพื่อส่งจดหมาย วอลเตอร์สงสัยว่าใครบินไปส่งจดหมายและมีนักบินประจำหรือเปล่าจู่ๆผู้ชายบนเวทีก็เดินเข้าหาวอลเตอร์ เฮ้เพื่อนฉันกำลังร้องเพลงไม่ขอบคุณผมขอฟังละกันทันใดนั้นวอลเตอร์ก็ขอร้องผู้ชายคนนั้นให้ปล่อยเขาไป เพราะวอลเตอร์บังเอิญพบว่าหัวแม่มือของผู้ชายคนนั้นคือหัวแม่มือที่ชอนถ่ายไว้ในรูปใบนั้น ผมถึงดีใจที่ได้เจอนิ้วโป้งคุณไงมีประชากรเพียงแปดคนในกรีนแลนด์เป็นสถานที่ที่ดีมากในการตามหานิ้วโป้ง ผู้ชายคนนี้บินไปส่งจดหมายทุกวันอังคารและเขาต้องบินไปส่งวิทยุสื่อสารอีกภายในห้านาที นักบินคนนั้นบอกว่าบางทีชอนอาจจะยังอยู่บนเรือ เขาชวนวอลเตอร์ไปกับเขา แต่สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูเหมือนจะมีพายุลูกใหญ่เข้าและดูเหมือนนักบินคนนั้นจะเมาแล้ว วอลเตอร์ก็เลยปฏิเสธเขาทันที จู่ๆวอลเตอร์ก็ใช้จินตนาการสมมุติเรื่องราวขึ้นมาอีกครั้ง เชอริลยืนอยู่ตรงนั้น เธอเล่นกีตาร์และคอยร้องเพลงปลุกใจเขา ภาพนั้นได้เพิ่มความกล้าหาญให้กับวอลเตอร์ วอลเตอร์หายกลัวเขาตัดสินใจกระโดดเกาะเฮลิคอปเตอร์เพื่อออกไปตามหาชอน แต่พอเจอเรือลำนั้นวอลเตอร์ก็พบว่าเฮลิคอปเตอร์จะไม่ลงจอด หลังจากนั้นนักบินขี้เมาก็บอกให้วอลเตอร์เอาวิทยุสื่อสารไปแล้วโดดลงไปที่เรือ วอลเตอร์ก็เลยโดดลงไปที่เรือแต่ลงไปผิดลำ วอลเตอร์ยังมีเวลาอย่างน้อยหนึ่งนาทีก่อนที่จะแข็งตายแต่จู่ๆเขาก็พบอะไรบางอย่างตรงนั้น ดูเหมือนจะเป็นฉลาม ชายชราคนนั้นบอกว่าพวกเขากำลังผ่านฝูงปลาโลมา ปลาโลมาจะป้องกันวอลเตอร์จากปลาฉลาม แต่วอลเตอร์ยังคงรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เขาคิดว่ามันไม่ใช่ปลาโลมาทันใดนั้นเขาก็เจอปลาฉลาม ถ้าวอลเตอร์ไม่มีกระเป๋าเดินทางและพวกคนบนเรือไม่นำเรือมาช่วยชีวิตเขาไปได้ทัน วอลเตอร์คงต้องจากโลกนี้ไปตลอดกาลแล้ว หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็ถามถึงที่อยู่ของชอน ชายชราคนนั้นบอกว่านักบินของพวกเขาพาชอนไปเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วก่อนพายุจะมา เพราะวอลเตอร์โดดลงทะเลพร้อมกับวิทยุสื่อสารแล้วก็ทำมันจมไปแล้ว ตอนนี้เขาติดต่อกับชอนผ่านวิทยุสื่อสารไม่ได้ แต่อย่างน้อยวอลเตอร์ก็รู้ว่าชอนเพิ่งไปที่ไอซ์แลนด์และวอลเตอร์ก็รู้บันทึกการเดินทางของชอนผ่านกระดาษห่อเค้กด้วย เช้าวันต่อมาพวกเขาก็จอดเรือแวะที่เกาะไอซ์แลนด์ แต่เพราะมีจักรยานเพียงคันเดียวบนเกาะไอซ์แลนด์วอลเตอร์ก็เลยต้องวิ่งอย่างสุดพลังเพื่อแย่งมันไป หลังจากนั้นเขาก็ปั่นจักรยานไปตามหาเพื่อน วอลเตอร์กำลังปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปภูเขาไฟ เป็นประสบการณ์ชีวิตแบบที่เขาไม่เคยมีมาก่อน วอลเตอร์เริ่มฝันกลางวันเขาคิดว่าถ้ามีเชอริลอยู่ข้างๆคงจะดีมาก แต่ทันใดนั้นวอลเตอร์ก็ตกจากจักรยาน เขาไม่เป็นไร แต่ดูเหมือนเขาจะใช้จักรยานไปต่อไม่ได้ วอลเตอร์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินไปข้างหน้าต่อ ระหว่างทางเขาก็เจอพวกเด็กๆชาวไอซ์แลนด์ เขาอยากจะถามถึงเส้นทางไปภูเขาไฟ แต่เพราะพวกเด็กๆพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เลยสื่อสารกับวอลเตอร์ไม่ได้ หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็ได้สเก็ตบอร์ดยาวของพวกเด็กๆหลังจากแลกกับตุ๊กตาของเขา วอลเตอร์เดินเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็พบว่าชอนเพิ่งออกจากโรงแรมแห่งนั้นเพื่อไปที่สนามบินในเมืองถัดไป แต่ก่อนที่เจ้าของโรงแรมคนนั้นจะพูดเสร็จ วอลเตอร์ก็รีบวิ่งไปต่อเพราะเขากลัวว่าเขาจะพลาดโอกาสตามหาชอน คราวนี้วอลเตอร์มีตัวช่วยคือสเก็ตบอร์ดยาวที่เขาแลกกับพวกเด็กๆชาวไอซ์แลนด์ ความเร็วและความรู้สึกแปลกใหม่ทำให้วอลเตอร์ได้ค้นพบประสบการณ์ชีวิตแบบที่เขาไม่เคยมีมาก่อน วอลเตอร์รู้สึกตื่นเต้นมาก เขาหวนนึกถึงความทรงจำที่สวยงามตอนที่เขาทำผมทรงโมฮอคและสะพายกระเป๋าเป้ แต่พอมาถึงเมืองนั้นวอลเตอร์ก็พบว่าทุกคนในเมืองหายตัวไปหมดแล้ว ปรากฏว่าภูเขาไฟกำลังจะระเบิด วอลเตอร์โชคดีมากที่เจอเจ้าของโรงแรมผู้ใจดี เขาขับรถกลับไปตามหาวอลเตอร์เพื่อช่วยชีวิตวอลเตอร์ หลังจากขอบคุณเจ้าของโรงแรมแล้วก็บอกลาเขา วอลเตอร์ตัดสินใจจะไปที่ร้านพิซซ่าอยู่ใกล้โรงแรมเพื่อคิดแผนการเดินทางใหม่ หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็โทรหาเชอริลเพื่อขอความช่วยเหลือ วอลเตอร์ก็รู้ความหมายของคำคำที่ชอนเขียนไว้ในกระดาษห่อเค้กแต่ยังเหลืออีกคำหนึ่งที่เขาไม่รู้ความหมาย หลังจากนั้นเขาก็เล่าประสบการณ์แปลกใหม่ของเขาให้เชอริลฟัง แต่ก่อนจะเดินทางไปตามหาชอนต่อวอลเตอร์ก็จะต้องกลับไปที่บริษัทเพราะบริษัทของเขาเริ่มทำการปลดพนักงานออกแล้ว หลังจากกลับมาที่บริษัทวอลเตอร์ก็โดนไล่ออกเพราะยังหาฟิล์มรูปหมายเลขสองห้าไม่เจอหัวหน้าคนใหม่บอกว่าเขาจะใช้รูปอื่นทำหน้าปกแทน วอลเตอร์ไม่ใช่พนักงานคนเดียวที่โดนไล่ออกเชอริลก็โดนไล่ออกเหมือนกัน หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็ไปที่บ้านของเชอริลเพื่อมอบสเก็ตบอร์ดให้กับลูกชายเธอแต่เขากลับพบกับอดีตสามีของเชอริล วอลเตอร์คิดว่าเชอริลคืนดีกับอดีตสามีแล้วเขาก็เลยทิ้งสเก็ตบอร์ดไว้หน้าบ้านเธอแล้วจากไปอย่างเงียบๆหลังจากใช้เงินที่เหลือไปจ่ายให้ผู้ขนส่งเปียโนวอลเตอร์ก็โยนกระเป๋าเงินที่ชอนมอบให้เขาลงไปทิ้งในถังขยะ วอลเตอร์เหนื่อยมากหลังจากที่ไปเผชิญโลกมาหลายวันจู่ๆเขาก็พบว่าเปียโนของแม่เขาเป็นเปียโนที่ชอนถ่ายรูปไว้ ปรากฏว่าชอนไปเยี่ยมแม่เขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ได้บอกเรื่องนั้นกับวอลเตอร์ในวันเกิดของเขาแต่ตอนนี้เขาหลุดโลกอยู่เขาก็เลยจำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็บอกกับแม่ว่าเขาโดนไล่ออกเพราะทำภาพหายและไม่เข้าใจความหมายของคำว่า warlock แต่แม่บอกว่าคำนั้นมันไม่ใช่ warlock แต่เป็น warlord หลังจากหาคำตอบจาก Google วอลเตอร์ก็พบว่าชอนอยู่ที่อัฟกานิสถาน หลังจากได้กำลังใจจากแม่วอลเตอร์ตัดสินใจจะเก็บกระเป๋าเดินทางไปที่อัฟกานิสถานเพื่อตามหาชอนและฟิล์มรูปหมายเลขสองห้า ไม่ลืมเอาสมุดบันทึกการเดินทางที่พ่อให้ไปด้วย การเดินทางด้วยประสบการณ์แบบที่วอลเตอร์ไม่เคยมีมาก่อนได้เขาบันทึกไว้ในนั้น วอลเตอร์จ้างชายตัวเล็กร่างกำยำสองคนมานำทางให้เขา วอลเตอร์ได้เรียนรู้เพื่อการอยู่รอดบนภูเขาวอลเตอร์ได้ยื่นเค้กที่แม่เขาทำให้วอลลอร์ดวอลเตอร์ได้ทดสอบทางสภาพร่างกายและจิตใจความคิดเขาล่องลอยไปเหมือนหิมะและสุดท้ายเขาก็ต้องเดินทางคนเดียว ในที่สุดวอลเตอร์ก็หาเจอชอนแล้วแต่เมื่อวอลเตอร์ถามชอนเกี่ยวกับฟิล์มรูปหมายเลขสองห้าของชอนชอนก็บอกว่ามันอยู่ในกระเป๋าเงินที่ชอนมอบให้เขา ชอนใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนั้นสอดไว้ในซอกเล็กๆเขาอยากจะเซอร์ไพรส์วอลเตอร์ แต่วอลเตอร์โยนกระเป๋าเงินทิ้งไปแล้วโดยไม่รู้ว่ารูปอยู่ในนั้น วอลเตอร์ก็เลยไม่รู้ว่ารูปที่มีชื่อว่าแก่นสารสำคัญของชีวิตสวยงามมากแค่ไหนแต่การเดินทางคราวนี้ก็ทำให้วอลเตอร์ได้ค้นพบชีวิตแบบที่เขาไม่เคยมีมาก่อนเปรียบเหมือนกับว่าชอนคือคนจุดประกายให้ชีวิตที่แท้จริงกับวอลเตอร์ พอกลับไปที่อเมริกาวอลเตอร์ก็ต้องผ่านการตรวจสอบของด่านตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่ของด่านตรวจคนเข้าเมืองอยากจะเอาคลุยของเขาไป แต่วอลเตอร์ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่คนนั้นก็เลยโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าวอลเตอร์ถูกกักกันในสนามบินโชคดีที่มีเจ้าของเว็บไซต์จัดหาคู่ออนไลน์มาช่วยเขารับประกัน หลังจากคุยกับเจ้าของเว็บไซต์จัดหาคู่ออนไลน์วอลเตอร์พบว่ามีคนมากมายประทับใจกับประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่ของวอลเตอร์ ข้อมูลของวอลเตอร์ทำให้ได้ยิ้มมาถึงสามร้อยยิ้มเลยภายในสองชั่วโมงเอง แต่วอลเตอร์ไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นเพราะตอนนี้ผู้หญิงคนเดียวที่เขาสนใจคือเชอริล หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็ต้องขายเปียโนของแม่ไปแต่แม่ไม่ได้วาจาอะไรเลยแม่ยังคงปลอบใจเขาด้วย หลังจากนั้นแม่ก็ได้มอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับวอลเตอร์นั่นคือกระเป๋าเงินที่มีฟิล์มรูปหมายเลขสองห้าอยู่ในนั้น วอลเตอร์รีบนำฟิล์มรูปหมายเลขสองห้าไปที่บริษัทแล้วสั่งสอนบทเรียนให้กับหัวหน้าคนใหม่ของเขาวอลเตอร์ถามหัวหน้าคนใหม่ว่ารู้คำขวัญของนิตยสารหรือไม่แต่ไม่รอคำตอบจากหัวหน้าวอลเตอร์ก็ออกจากบริษัททันที วันนั้นขณะเขียนประวัติส่วนตัวเพื่อหางานใหม่ วอลเตอร์ได้รับอีเมลขอบคุณจากลูกชายของเชอริล หลังจากนั้นวอลเตอร์ก็กลับมาเจอเชอริลอีกครั้งที่บริษัท เพราะไม่อยากเสียโอกาสนั้นไปวอลเตอร์ก็เลยสารภาพรักกับเชอริล ไม่คาดคิดว่าเธอจะตกลงเป็นแฟนเขา ปรากฏว่าเชอริลไม่ได้คืนดีกับอดีตสามี มันเป็นความเข้าใจผิดของวอลเตอร์ พอเดินผ่านที่ขายนิตยสารวอลเตอร์ก็พบนิตยสารไลฟ์ในฉบับสุดท้ายที่เพิ่งวางขายเมื่อเช้านี้ แล้วเขาก็รู้ว่ารูปหมายเลขสองห้าที่มีชื่อว่าแก่นสารสำคัญของชีวิตคืออะไร นั่นคือรูปของวอลเตอร์ตอนที่เขาตรวจสอบฟิล์มเนกาทีฟอยู่ ฉบับสุดท้ายเพื่ออุทิศให้กับคนที่สร้างมันขึ้นมา หลังจากทุ่มเทกับหน้าที่ที่ได้รับมา สิบหก ปีในที่สุดวอลเตอร์ก็มีรูปของตัวเองสักที นั่นเป็นเหมือนข่าวดีที่ความทุ่มเทไม่สูญเปล่า และหลังจากอยู่คนเดียวมา สี่สิบ ปี ในที่สุดเขาก็เจอคนที่ใช่แล้ว แล้วสมุดบันทึกการเดินทางของคุณล่ะ เต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่หรือเปล่า ใครที่กำลังเบิร์นเอาท์ซินโดรมหรือหมดไฟในการทำงานอย่าพลาดหนังเรื่องนี้นะ